กำลังจะทำการซ่อมลำโพง ฟังเสียงก่อนก่อนทำการดูต่อไป มีเสียงบรือเสียงฮัม ด้านหลังของเครื่อง เสียบปลั๊กแล้วมีเสียงบรือเสียงฮัมนะเพื่อนๆด้านหลังนะเนี่ย Music ดี เจ อ้าวดูไฟเข้าตรงนี้หรือไม่อย่างไรแต่มีเสียงบรือเสียงฮัม โอ้มีมี อ่ะนะครับ power supply C บวมหรือไม่อย่างไรไปดูกันครับ เปิดออกมานะครับเพื่อนๆผมเลยคิดว่า C ตัวนี้นะครับเป็น C filter นะครับ มันจะเกิดการบวม ไม่ใช่เลยเนี่ย ไม่บวมเลย โอ้ยทำไมมันไม่บวมล่ะนะครับ <laughs> บวมเลย เอานะครับเมื่อมันไม่บวมก็ดีไป หรือว่ามันจะเสียหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับ ดำเนินไป นี่คือวงจรนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆเมื่อ C มันไม่บวมผมก็จะเปลี่ยน C คือเก่านะครับเพื่อนๆถอด C ออกมาก่อนนั้นเพื่อน ผมคิดว่ามันน่าจะเสื่อมจะขาดนะนะ มันทำมันบือขนาดนี้เนี่ยมันต้อง C ตัวนี้แหละนะครับนี่นะ เอาออกมา C ตัวนี้นั้นเพื่อน นี่นี่ สามพันสามร้อย ไมโครฟารัด ยี่สิบห้าโวลต์ สวยงาม ไม่แตกไม่บวม เอาตัวใหม่ใส่ลองดู ทำการใส่ C เข้าไป สามพันสามร้อย ไมโครฟารัดตัวเดิมยี่สิบห้าโวลต์นะครับตัวนี้สามสิบห้าเลย ทนแรงดันไฟได้ถึงสามสิบห้าโวลต์ บัตรคีย์แล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่บัตรคีย์นะบัตรคีย์แล้วนะครับ <laughs> มันจะเป็นอย่างไร ลองเสียบปลั๊กดูนะเพื่อนๆ เฮ้ย เฮ้ยมันเงียบเว้ย เฮ้ยไฟบวกเขาเนาะมันก็เงียบเลยเนาะ เสียบปลั๊กนะครับ อู้ เงียบเลยนะครับเพื่อน อุ้ย จริงเหรอสีขาด ดังไหมน่ะ ไม่ดังนะ โอ้ โอ้ นะครับเพื่อนๆ ดังนะครับ ดัง มีเสียง
เดี๋ยวนี้จังสีเหลียวละน้อน้อง
ใช้งานได้นะครับเพื่อน ดังดีนะครับ ไม่บรือไม่หำ โอ้ C ขาดนะครับเพื่อนครับ C C filter ภาคจ่ายไฟนะครับ มันขาดไปนะครับเพื่อนครับ อาการเสียงบรือเสียงหำนะครับนะ เปลี่ยน C ตำแหน่งนี้นะครับ เป็น C filter นะครับเพื่อนๆครับ ไฟออกจากหม้อแปลงนะครับ ผ่านไดโอดนะครับ ผ่านไดโอดแล้วมาฟิลเตอร์ที่ C เพื่อนสังเกตนะ นะครับ ไฟออกจากหม้อแปลงนะครับ ผ่านไดโอดฟิลเตอร์ที่ C นะครับ พอดี C เกิดปัญหานะครับ ไฟก็เลยไม่เรียบ เกิดเสียงฮัมเสียงบรือ ดำเนินการเปลี่ยน C ก็ ดังดีนะครับเพื่อนครับ ทีนี้ก็ดำเนินการ ทำความสะอาด บัดกรีให้แน่น ตัวไหนจุดหลุดหลวม มีหลวมหรือไม่อย่างไร หากไม่หลวมก็ผ่านไป หากหลวมก็บัดกรีไปนะครับเพื่อนครับ ก็มีแค่นั้นนะ แกะลงมาเพื่อขอดูให้ชัดๆ ชัดแล้ว ประกอบกลับคืนเข้าไป ยังยัง บัดกรีก่อน หาวอลลุ่มหลุดหลวมหรือไม่อย่างไร ทำความสะอาดวอลลุ่มเรียบร้อย นะครับ <laughs> บัดกรีเสร็จนะครับ ล้างทำความสะอาด สวยงามเป็นอย่างมาก <laughs> ประกอบเข้าไป ประกอบเข้านะครับ เดี๋ยวทีนี้ก็ดูแบตเตอรี่ต่อไปนะครับ แบตเตอรี่ไม่เก็บไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวดูหน่อยนะ แบตเตอรี่เป็นยังไงบ้างนะครับ เสียบปลั๊กเข้านะครับ วัดไฟที่แบตเตอรี่นะครับ ได้ค่านี้นะครับ เสียบปลั๊กนะครับ วัดไฟที่แบตเตอรี่นะครับ มีไฟนะ ถอดปลั๊กนะครับ พอถอดปลั๊กแล้วนะครับ ไฟก็จะตกลงแบบรวดเร็วแบบนี้นะ แบตเตอรี่ไม่เก็บไฟแล้วนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เสื่อมสภาพแล้วนะครับ อ่า ก็แบตเสื่อมด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ดำเนินการ ก็หมายถึงแบตเตอรี่เสื่อมนะครับไม่สามารถเก็บไฟไว้ได้นะครับเพื่อนๆครับ ตอนวัดไฟมีไฟขึ้นนั่นก็หมายถึงระบบชาร์จเขา มีไฟมาชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับแต่แบตเตอรี่ไม่เก็บไฟ นะครับ ก็ทีนี้ก็มีอะไรล่ะ หาแบตมาเปลี่ยนเนาะ ทำความสะอาดหน้าเครื่องนะครับฝุ่นต่างๆนะครับปัดฝุ่นหน่อยอะไรแบบนั้นน่ะนะ นี่คืออุปกรณ์ครับอ่ะเดี๋ยวค่อยดำเนินการในส่วนแบตเตอรี่ต่อไปนะครับไม่ยากนะครับแค่บัตรคีย์สองสาย ในส่วนแบตเตอรี่นะครับ ก็จำเป็นต้องปัดฝุ่นด้วยนะครับ โอ้โห <laughs> ดูครับเพื่อนฝุ่นเป็นแบบนี้เลยนะครับปัดฝุ่นออกตัวนี้มีไฟแสงสีด้วยนะครับโอ้นี่คือหลอด แอล อี ดี นะเพื่อน เวลา แอล อี ดี เขาทำงานนะ สะท้อนกับหน้าลำโพงนะครับหน้าลำโพงนี่ฉาบสีเงินนะเนี่ย เหลื่อมมากๆ <laughs> นะครับ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปก็หาน็อตมาจิกไว้ติดกาวไว้ด้วยแน่นตึกเลยครับนะแน่นมาก อ่ะยัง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  จุ๊บ ชาร์จละ ชาร์จขึ้นสีเขียวเลย อ่ะนะครับก็เรียบร้อยนะ เปิดใช้งานได้กับพริบแวบแวบวับวับ
ได้หักบ่มีหรือสิให้ดอกไก่เกส่งลางไปจำนำบัดไปลำนั่นเด้นางสิบุงหยังละโนน้อง
ใช้งานได้นะครับไฟจากแบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วเนาะ อัดฝาได้
หมู่มอมยังสิมีนั่นของเงินนาย้หักบ่มี
โอ ไฟแสงสีสวยงามมาก ปัดฝุ่นออกนะครับ พอปัดฝุ่นออกแล้วไฟแสงสีสวยงามมากเลย
ใส่ใจขั้นบาเทียนหมุนลำเกิดเป็นปีเอือแต่เขาหวยนายได้เศร้าเขาสิกินก็ได้ซื้อ
ข้างไร ช่างวิทย์ จบคลิปวิดีโอนี้ไว้ครับ พบกันใหม่
โรงให้หำฮอน
นะครับ สวัสดีครับโอ้งามไหล ไล่ตาแล้วล่ะ สวัสดีครับ